ปู่บ็อบไม่ปิดกั้นการร่วมงานกับครอว์ฟอร์ดอีกครั้ง โดยล่าสุดนั้นบ็อบ อารัมโปรโมเตอร์จอมเก๋าแห่งท็อป Rank ได้ออกมาเปิดเผย ถึงการกลับมาร่วมงานกับเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดอีกครั้ง โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่เคยถือสิ่งใดเป็นการส่วนตัวมันเป็นธุรกิจ ถ้าเรามีนักชกที่ใช่และเงินเหมาะสม และมันทำให้ครอว์ฟอร์ดพอใจ เราจะสู้กับครอว์ฟอร์ดไหม แน่นอน เราจะไม่มีความเกลียดชังที่นั่น ในกรณีนั้นมีการกล่าวสิ่งที่ไม่ควรพูดทั้งสองส่วน ครอว์ฟอร์ดเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยม หากเรามีสิ่งที่ดึงดูดใจเขา ผมเชื่อว่าเขาครอว์ฟอร์ดจะกลับมาอยู่กับเรา และเราจะร่วมงานกับเขาอย่างแน่นอน ปู่บ๊อบกล่าวสำหรับเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดกับทางท็อป Rank พวกเขาได้ยกเลิกสัญญากันเมื่อปี 2021 และครอว์ฟอร์ดเองก็มีการฟ้องร้องกับท็อป Rank ฐานละเมิดสัญญา และอ้างว่ามีอคติทางเชื้อชาติในช่วงเดือนมกราคม ปี 2022 และในวันที่ 3 สิงหาคมนี้ ครอว์ฟอร์ดเขาก็จะเริ่มค้นหาตำแหน่งในรุ่นน้ำหนักที่ 4 กับทางอิสราเอล มาสลิมอฟ เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทของ WBA ในรายการของทางแมทรูม boxing ซึ่งได้รับทุนจากนายหน้าพลังงานชาวซาอุดิอาระเบีย เตอร์กิอาราซิกนั่นเอง